กูดลักรีสอร์ทโหนี่ ลองชิมดู
น้องฝ้ายเคยไปเที่ยวหาอยู่นะพี่นกกับพี่วุฒิเนี่ย
ของดี ก็ฝากลิปสติกมาให้เธอด้วย
ใจดีมาก
ฮะ เอ็นปลาดุกเอ็นปลาดุกนะครับเป็นปลาดุกนานะครับไม่ใช่เป็นปลาดุกเลี้ยงเนอะ วันนี้อู้เหนือวันนี้ อู้เหนือมันม้วน โชว์ FC หันกันยังไงเราหลับปลาดุก สูตรลูกเบา
เนอะ กำไยของเนี่ยเอ้ยนะนี่นะ
เออยังขนาด
จุดลูกเบานี่
สูตรลูกเบา
เนอะ
ครับเข้ากับฮ้อนๆ เอาสวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family นะครับโอ้ยช่วงนี้ปีใหม่มี FC มาเที่ยวหาบ้างแล้วก็มีของมาฝากให้ลุงเด่นหน่อยวันนี้ก็พี่อุ๊ดกับพี่นกนะครับโทรหาเมื่อกี้นี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะเอาของมาฝากให้ลุงเด่นนะครับเจ้าของโรงแรมกู๊ดลักรีสอร์ทนี่ไงกู๊ดลักรีสอร์ทที่จังหวัดพะเยา จ้าสวัสดีครับพี่นกพี่อุ๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาของมาสวัสดีปีใหม่
จ้าเป็นยังไงสบายดีไหม
สบายดี
เนี่ย
ไม่
ไม่ได้ไปพักสักทีกู๊ดลักรีสอร์ทเนี่ย
เราข้ามไป
<laughs> จ้า มันก่อนก็ผ่านอยู่ไปกินซาจิ้นอยู่ตรงกวานพะเยาอ่ะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายหล่อๆสวยๆหน่อยเพราะว่ามันย้อนแสงอย่างนี้สวยๆหน่อย พายายกับย่ามาจิ้มนิดหน่อย
อ๋อ
เนาะ
เข็มแรกครับ
<laughs> ใช่ของย่ากับยายนะครับ
อ๋อ
ของผมเรียบร้อยหมดแล้วผมก็สองละนะครับ
อันนี้ก็สองแล้ว
จ้า
รอไปเพิ่ม
บูธไปบูธ
รอเข็มสาม
วันที่24นี่แหละ
ครับครับอ๋อใกล้แล้ว
นี่ Happy New Year ฝากนี่แต่
อ๋อขอบคุณครับโอ้โห เดี๋ยวให้ดูหน่อยโอ้ยนี่แบงค์จริงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้าจริงสิ
จริงๆ ที่คือจริงๆตั้งใจให้ลุงเด่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
โอ้โห ครับ
พร้อมอันแน่แต่แน่ก็ยังไม่ได้
เพราะ
อ๋อ
พอดีโควิดไงก็เลย
ครับ
ไม่ได้ออกมาให้
อันแน่โรงเรียนได้ก่อนแล้วนะฝากบอกอันแน่
ใช่ใช่ใช่ อันแน่รู้แล้ว
<laughs> นี่โอ้ขอบคุณมากนี่
อันนี้ฝากให้น้องฝ้าย
โอ้ยอะไรนะ
ของผู้หญิง
ของน้องฝ้าย ของพ่อน้องฝ้ายก็ได้ของด้วยเหรอนี่โอ
เขารู้กัน คน้เคยไปชนช้างด้วยกันอยู่
ใช่ <laughs> แล้วจะไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวจะเข้าโรงแรม
อ๋อไปเที่ยวไหนมาหรือยังที่เชียงรายเนี่ย
ไปจนเบื่อแล้วก็มา
ครับ
นอน
คนเชียงรายก็อยากมาเที่ยวพะเยาคนพะเยาก็อยากมาเที่ยวเชียงราย
อ่า
ก็ไม่ไปสักที
ลงรถไฟ
<laughs> ครับ
โอเค
ก็ใครมาเที่ยวทางเหนือนะก็แวะไปหาพี่นกกับพี่อุ๊ดได้นะครับกู๊ดลักรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆกับอะไรนะ
ใกล้ๆกับโกลบอลเฮาส์ค่ะ
คือถ้า search ใน Google เจอไหมมีเพจมีอะไรไหม
เจอค่ะ
บอกเลยว่ามาจากลุงเด่นมาจากอันแน่เนี่ยสบายสบายเจ้าของใจดี
คิดเพิ่มเลยใช่ไหม
อะไรนะ
คิดตังค์เพิ่มเลย
คิดตังค์เพิ่มเลยบวก 10% <laughs> โอ้โหได้ของดีมากเลยครับโอ้โหอันนี้เก็บไปให้ลูกให้หลานได้เลยเนาะ
โอเคไม่กวนลุงเด่นละ ได้
อีก
นี่มันตอนออกมาใหม่ๆเลยนะนี่
ครับอีก10 ปีนี่ก็ไม่ใช่เป็นสายเป็นแสนเหรอเป็นล้านเหรอเนี่ย
นั่นแหละเหมือนพระเนาะ
ใช่ไหมเก็บไว้ก็30 ปีให้ปองคุณ
ใช่ให้ปองคุณ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จะขอบคุณพี่นกกับพี่กุ๊ดมากๆเลยนะครับมีโอกาสเดี๋ยว
แวะไปเที่ยว
หลังปีใหม่มาเที่ยวที่สวนโรงเรียนต่อเลยนะครับนี่นะขอบคุณมากๆเลยครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับนี่
ได้ได้ได้
แทนแทนแทมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีของฝากจากพี่นก อะไรไม่รู้เนี่ยพี่นกฝาก
น่าจะเป็นลิฟต์ไม่เห็นน้องฝ้ายแต่งตัวหรือเปล่า
นี่แล้วก็มีของฝากนี่อีกอันหนึ่งนะครับ
นานาหรือเปล่าเนี่ยเป็นนาเหรอี่
น ลูกชายของ เฮียเขาใจดีมากนะ
นี่ใช่ของฝาก
ลองเปิดดูหน่อยของฝากเขาบอกเป็นอะไรไม่รู้ลองเปิดดูอันนี้เป็นของฝากพี่ของฝากเขาบอกฝากมาให้โรงเรียนปีใหม่
อืมอืมอืม
ระวังแตก
ระวังแตกคืออะไรอ่ะ
เขาบอกเป็นอินทผลัม
ฮะ
เขาบอกคนอินเดียอะไรเนี่ยเวลาเขาไปอะไรเนี่ยเขากินอินทผลัมเนี่ยไปถือศีลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอินทผลัมจริงๆโอ้
โอ้
ให้ลุงเด่นบำรุง
ไหนดูสิอะไรนะ
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำดอกทานตะวันเหรอคะ อะไรเนี่ย
โอ้โห มาจากไหนไม่รู้อ่านไม่ออกเดี๋ยวอ่านว่าอะไรนะเดี๋ยวดูกัน
ไม่รู้
อ่านว่าอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษมั้งเนาะ ภาษาอังกฤษแต่อ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษครับ โยเยโอ อ่านได้จะอ่านอย่างนี้แหละ
เยี่ยว
กุงกุรา
อ๋อจริงอินทผลัมจริงๆเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ
ไหน อาหารเพื่อสุขภาพเดี๋ยวให้ย่ากินนะโอ้โหทำไมน่ากินจังเลยดูดิ พี่เขาบอกมาจากในไทยนะเธอดู
ที่บีแล้วข้างในสีเหลืองๆอันบ่วะ
นี่ดูพี่น้องดูลูกมันครับโอ้ลูกโตมาก โอ
ขอแกะชิมเลยป่ะนี่
้ นี่ลูกโตน่ากินมากเลย
อยากชิมอ่ะ แกะกันนะแกะกล่องหนึ่งนะ
จ้า เย็นนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะได้ทั้งของฝากเธอเห็นหรือยังของฝากพี่
อันเนี้ยถูกใจ
อันนี้มันเงินจริงนะ
ใช่ถูกใจมากเลยค่ะ
นี่เจ้าอยู่หัวโอ้
อันนี้เขาซื้อกันเยอะแพงมากนะเนี่ย
อันนี้แกพี่อุ๊ดบอก ได้มาตั้งแต่
ของพี่วุฒิเหรอคะ
พี่อุ๊ดกับพี่นก
ขอบคุณมากมากค่ะโอ้
กับลิปสติกเธอไง
ขอบคุณพี่อุ๊ดกับพี่นกมากๆนะคะ
ไอ้ กูดลักรีสอร์ทโหนี่ ลองชิมดู
น้องฝ้ายเคยไปเที่ยวหาอยู่นะพี่นกกับพี่วุฒิเนี่ย
ของดี ก็ฝากลิปสติกมาให้เธอด้วย
ใจดีมาก
ฮะ
เนื้อเยอะมาก
เกรดพรีเมียมเลยเนาะ เกรดพรีเมียม
อืมเหมือนเขารีวิวเลยอ่ะโรงเรียน
ฮะพี่ไหนเอามาให้พี่ชิมหน่อย ทำไมมันลูกโตอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอดูโหมดนี้หน่อยเนี่ย
เหนียวอร่อยมาก
ลูกโตอย่างนี้เลย
อืม
โอ้โหอ้วนเนาะ
หวาน
มันอ้วนเลย
หวานมาก
เดี๋ยวลุงเด่นจะ เดี๋ยวเย็นนี้จะลาบปลาดุกนะครับ ซื้อผักซื้ออะไรมาลาบปลาดุกนาครับเขาเอาปลาดุกนานาเล่ไปสู่บ่อของยายทันแล้วก็เอาปลามาให้ยายทันเราก็เลยจะลาบปลากินสักหน่อยวันนี้ลาบปลาดุก
ลูกเนาะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินอินทผลัมอร่อยอย่างนี้ หวานนุ่มลึกแล้วก็
กินกับเขาวห่อนๆนี่แซ่บอ่ะ
นุ่มมากครับหอม
ใบบักขามเลยคือใบบักขามเลย
เกิดมาไม่เคยกินอินทผลัมอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลย
อร่อยไหม
หอมลึกมากหอมนุ่มแล้วก็หอมไม่ถูกฮะ
อันนี้ของอะไรสายพันธุ์อะไรเนี่ย
อืมก่อน
เป็น โอ้ยอ่านบ่ออกเนาะจะเป็นปืนคักเนาะแค่ภาษาอังกฤษก็บ่คล่องหรอก
จบปริญญามาก็ใครเป็นคนส่งเธออ่ะ
บ่คล่อง
พี่
สงสัยคนส่งอ่ะ มันเป็นเชื้อนะ คนส่งน่าจะไม่ป่อง คนเรียนก็เลยไม่ป่อง
ไป ขอบคุณเฮียสุรศักดิ์ เขาเป็นเฮียสุรศักดิ์นี่เขาทำเกี่ยวกับการทำเขื่อนนะเขื่อนที่ประเทศลาว
เอ้า
แกรับทำเขื่อนอยู่ที่ประเทศลาว
ไม่ใช่ทำไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่อะ เขาทำเกี่ยวกับเขื่อนในประเทศหลายประเทศอะ
อืม
เขารับทำเขื่อนน้ำงึมเขื่อนอะไรที่ประเทศลาวเขื่อนหลายเขื่อนอยู่ ก็เป็น FC ลุงเด่น ใจดีใจดีมากอะไรแบบที่ว่าพี่น้องสองคนที่พิการแกก็โอนเงินมาให้ 3-4 พันนั่นแหละ
โอ้อันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณแทนน้องน้องสองคนด้วย
เดี๋ยวผมไปลาวผมมีอะไรกับเจ้าหน้าที่ก็จะโทรหาพี่เขาเนี่ยแหละ
มีอะไรอ่ะ
<laughs> ไปดูปลาดุกไม่รู้ว่าเผื่อโดนตำรวจลาวเล่นงาน
เดี๋ยวก่อนขอดูนี่ก่อน ผู้หญิงขาดไม่ได้ของพี่นกเนี่ย ป้าเธอพี่นกถือว่าเห็น
พี่นก พี่นกเอานี้มาให้เนาะ
สงสัยพี่นกไม่เห็นน้องฝ้ายทาลิปหรือเปล่าปากซีดปากซีดฝากมาให้เลย
ใช่ไหม
ของ
เดี๋ยวพี่จะไปจับปลาดุกแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งดูก่อนนี่ป้าเขามีอันนี้แต่ว่า
โอ้โหนี่อะไรนะ
สีสวยด้วยน้องเดน ทาถือว่า
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ลิปสติกค่ะ
ทำไมลิปสติกมันเป็นอย่างนี้อ่ะทุกวันนี้
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะทาดู
ท่าถือว่าล่ะ <laughs> ยานชิวถือ แดงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนดูดิปิ้งขอเสียงเอฟเฟกต์หน่อย
ปิ้งสวยเลย
ไหนมันยังไม่เธอกินไปแล้วเหรอ ไม่เห็นมีติดปากเลยโอ้แดะปาก
เอาติดไหม
แดะคูล่า <laughs> สวยอยู่อ่ะ ไปดูปลา
<laughs> มันไม่มีกระจก
ขอบคุณพี่นกหน่อย
โอ้ยขอบคุณพี่โดกับพี่วุฒินะคะนี่ของฝากนี่ก็สวยมาก
ครับพี่นกกับพี่อุ๊ดจ้าจ้าจ้า ขอบคุณเฮียสุรศักดิ์ด้วย
ค่ะขอบคุณ
สำหรับอินทผลัม
ค่ะโอ้ยอร่อยมากเลย
กับนมบางอย่างอันนี้คงจะนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยแหละเพราะว่าบ้านเราไม่น่าจะมีขายคือเป็นเกรดพรีเมียมครับ
ขอบคุณพี่โดมากๆค่ะ
<coughs> มันหวาน
ของฝากปีใหม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณเฮียสุรศักดิ์ด้วยเนาะ
จ้า
จุดเตาแล้วพี่น้องเราจะลาบปลาดุกสักหน่อยไปดูปลาดุกนาหน่อยต้องขอบอกก่อนนะ อันนี้มานี่ต้องขอบอกก่อนนะคือมันเป็นหมายลับมาก เฮ้ยมันจะมีคน
แล้วก็อยู่หน้าบ้าน
ใครผมติดกล้องวงจรปิดไว้อยู่นะครับก็คือใครมาเอาปลาดุกที่นี่ <laughs> ยายทานขังปลาไปตรงไหนหน้าบ้านเลยพี่น้อง
โอ
นี่ไห้นดู
เต็มเลย
เอ๊นี่
ป้าโทใหญ่คือขังไว้หน้าบ้านแค่
นาเล่เอามาให้แล้วนาเล่ไม่บอก2 อาทิตย์แล้ว นาเล่เอามาให้ยายทันเอาไปกินกับข้าวโอ้โหแต่ว่าพี่น้องเอ้ยหลังจากคลิปนี้ออกไปไม่มีคน
อ๋อ ไม่เป็นไรกล้องจัดปิดได้ไหม
มีวงจรปิดอยู่ จะตักเป็นเหรอให้พี่ตักไหม
ลูกเด็ดตัด
ผมผ้าเรียบร้อยเลย ถ้าสมมติว่า
ป่าญาติป่าหนาว
ไม่มีใครดูอยู่เปล่าดูก่อนนะ ไม่มีใครดูตักเลย แต่ที่เชื่อไหมอยู่นี่2 อาทิตย์แล้วไม่มีใครรู้ยายทันก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่ามีปลาอยู่ตรงนี้นาเล่เอามาให้แต่นาเล่ไม่ได้บอก นาเล่บอกตาหมอนอยู่แต่ตาหมอนไม่บอกใครสักคนเลย2 อาทิตย์น้ำนี่ขุ่นมาเลยเอามาดูใกล้ๆดิ
พยามอที่ลักไปขายบ่
ตัวใหญ่ๆนะ
โอ้ หลายหลาย ได้ปะล่ะก็น้ำหลายแท้ โอ้
เขาคงไม่มาขโมยมันเอายากหรอก โอ้โหมีหอดปลาคอ
ไม่ ได้ไปหลายเด่น
โอ้มันเอายากอ่ะมันเป็นปลาดุก
อุ้ย
EN ด้วยครับพี่น้องอันนี้เป็น ไม่ใช่เป็นปลาดุกตลาดนะครับนี่เขาเรียกว่าปลาดุก EN เธอลองปรับอีกโหมดหนึ่ง
ไหมไหม
สีมันจะไม่สวยเพราะมันโดนขังมานานครับนี่เป็นปลาดุก EN แต่ว่าลาบอร่อยเป็นปลาดุกนาแท้ครับผอมๆได้ไหมโดนรีบหมดละเป็นเดือนละเป็น2
มันจะมีลายเนาะ
อาทิตย์ละเอาสัก 3-4 ตัวเดี๋ยวไปทำลาบกัน
ปลาดุกนา
ปิ้ง ลาบแบบคนเหนือคนไซนี่นะครับคนเหนือเขาจะใส่คนใส่บะเขือแจ้ด้วยพี่น้องแต่ว่าฮื้อน้องฝ้ายไปเอาบะเขือแจ้ เปิดเอาบะเขือแจ้ซุกเนาะฝ้ายเอาบะเขือแจ้ดิบมาครับพี่น้อง <laughs> นี่เอากับปิ้งเลย ปิ้งไม่ได้เอาจนซุกนะครับปิ้งแบบ พอมีเดียมแล้วเขาจะไปลาบเหมือนกันนะครับลาบปลาดุกหม้อๆกินกับข้าวแรงครับนี่ดูพี่น้องดู ลาบปลาดุกอันนี้เป็นห้องคนอีสานห้องคนบ้านเราในห้องปลาดุกเอ็นปลาดุกเอ็นปลาดุกเนี่ยเป็นปลาดุกนานะครับไม่ใช่เป็นปลาดุกเลี้ยงเนี่ย วันนี้อู้เหนือวันนี้ อู้เหนือมันม้วน โอ้ อ่ะเดี๋ยวย่างแป๊บหนึ่งแล้วเอาหัวไปต้ม ต้มใส่ตะไคร้แล้วซดน้ำแล้วกินกับลาบปลาดุกกินกับหัวปลีผักกาดดอง
ค่ะ อ่า
เหมาะแน่นอน โถน่าจะได้ที่แล้วครับพี่น้องดู ไม่ต้องเอาสุกเกินครับเดี๋ยวมันไม่อร่อยต้องเอาแบบ สุกกึ่งสุกกึ่งดิบครับเดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วก็แล่เอาแต่เนื้อออกมาแล้วก็ลาบเลยครับเอาลาบใส่มะเขือ ลาบใส่มะเขือแจ้นะครับพี่น้อง พี่น้องนี่ได้ปลาดุกมาแล้วครับแล้วก็เอาแต่เนื้อขูดเอาแต่เนื้ออย่างนี้เลย นะ ขูดเอาแต่เนื้ออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปลาบครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมาะขนาดนี้นี่เดี๋ยวขูดเอาเนื้อแป๊บนึงแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ ข่านะครับเอาข่าหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็สับๆลาบไปเลยเนื้อปลาดุกมันจะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็หอมข่าครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เนื้อปลาดุกลาบเรียบร้อยใส่มะเขือพร้อมนะครับน้ำซุปต้มหัวก็ต้มใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะครับนี่ โอ้โหนี่ลาบเรียบร้อยผักเรียบร้อยอันนี้ต้มนี่เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีสดกินอย่างนี้แต่ว่านี่ สดกินอย่างนี้เลยแล้วก็อันนี้ลาบอย่างเอ้ยอันนี้หยาบพิเศษต่างหากเอาแม่ย่าโชว์หน่อย พอดีน้องฝ้ายเขาติด ไปดูปองคูณอยู่นี่
เหมาะหลับ
แม่ลององค์เขาลงโชว์ FC หน่อยเหรอย่า องค์เขาลงโชว์ FC กันดูหน่อย
โอ้โหโล่งไฟนอนเนาะ
ครับ ครับองค์เขาลงควายนอนครับนี่สูจะเอ้ยพี่น้อง โชว์ FC หันกันยังไงเราหลับปลาดุก สูตรลูกเบา
เนอะ กำใจของเนี่ยเอ้ยนะนี่นะ
เออยังขนาด
จุดลูกเบานี่
สูตรลูกเบา
เนอะ
ครับเข้ากับฮ้อนๆ นี่พักนี่ ย่าต้องกินกับนี่เดี๋ยวขอพางกัน ย่ามผ้าปีนี่ย่าไปล่างปีมานี่เดี๋ยวนะอึ๊บอึ๊บ โอ้
โอ้หมออีน่ะ กับหัวปี
ฝีมือลูกนี่จะได้ก็ได้หมดนะครับ
สดๆอ่ะ อืม
เดี๋ยวนะ มันได้ นี่แหละ กินกับปลีนะยายเนาะย่าเนาะกินกับอย่างผักไผ่หอมดวน อันนี้อย่างยานี่ใบจี้นี่
อันยังก็ ฮะตีมันเป็น
ใบชะเอม
ยอด ออเสเอม
ใบชะเอมหอมนี่นะ
นี่ผักกาดคิวผักกาดเมียง
ประกาศเมือง คนบ้านเฮาห้องว่า ผมจะ ผักกาดวาซาบิครับผมตั้งชื่อเองแล้วอันนี้ยาไปเก็บเองล้างเอง นี่พี่น้องไปดูโอ้โหนี่ยาไปเก็บมาอย่างนี้เหรอ
<laughs> ตรงนี้อ่ะ
เนี่ย ไซเกาหลีย่าไปล้างมาเรียบร้อยแล้วยายไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนี่คือไซออสเตรเลีย ย่าลองกินกับ ลาบปลาดุกดูมันเป็นจะได้รสชาติมันนี่ กินกับข้าวให้หน่อยกะเอาข้าวกันกำ ของยายเอ้ยนี่ ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะนะใส่แต่พริกป่นกับเกลือน้ำปลานิดนึงแล้วก็ปรุงธรรมดาแบบจืดๆหน่อย
ออกเปรี้ยวๆปาดๆเลย
กินกับตำกุ้งถ้าจะล้ำไหมเนาะ
โอ้เหมาะ อู้อีละอย่าง
เอาอีกแล้วอยากอีกแล้ว อยากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีน้องไฟเขาไปทำธุระแป๊บหนึ่ง
มาเนอร์ FC เนอร์ FC ลุงเด่นเนอร์มากินด้วยกันเนอร์วันนี้นะลาบป่าวันนี้อย่าเอ้ยมากินด้วยนะนี่
ครับ ลาบปลาเดี๋ยวจ้าจ้าหน่อยจ้าจ้าหน่อยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแซ่บ
นี่ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
กินต้มแต่ว่าต้มยาก็ไม่ได้กินมั้ง
นี่ใส่ปลาล่า
คือจริงๆย่าชอบกินปลาร้ามากแต่ว่าสุขภาพย่าช่วงเนี้ย ก็ลูกนั่นแหละมาอยากจะให้แม่กินที่มันหมักมันดองที่มันอะไรอย่างเงี้ยก็คือย่าก็เข้าใจได้ก็กินมาเป็นปีได้แหละก็ได้เยอะไหมได้เยอะยาเนาะ ว่าเรา เอาเด้อย่าเอ้ยจัดเลย นะ ตั้งเวทีกลางครับอันนี้กิน
จัดนักเลยเนาะ
จัดนะ <laughs> ย่าหิวข้าว จัด นี่ต้นหอมผักชีนี่ใส่เยอะนะ ปรุงใหม่นี่ปรุงแบบ ต้นตำรับ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่มะเขือ ของย่าก็ใส่มะเขือเหมือนกันนั่นแหละย่ากินเลย ย่าโชว์โอ้เป็นนางเอกได้แล้วเนี่ย จะได้จ่ายค่าตัวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้นหอม
จะได้เงินเดือนแล้วมั้งนี่ทำคลิปเก่งขนาดนี้ ย่าจะได้ อันนี้อ่ะนี่ พี่น้องนี่คือ ลาบปลาดุก อุ้ยพูดไปน้ำลายไหลครับ นี่กินกับข้าวเหนียว ผักหลายๆอย่าง
ถั่วพู
ถั่วพูอีก อันนี้ต้ม
ถั่วพู
หัวปลา สดได้แต่ว่านี่เบื่ออยากกินละมันเข้มข้นเกิน อู้ยอยากเข้าห้อนขนาดยา
นึ่งใหม่ๆ
นึ่งใหม่ๆเมื่อตอนห้องพงเจ้า นี่ใบชะเอม วิผักสลัด กินกับลาบปลาผมจะบอกให้กินกับนี้
หัวปี
หัวปลีกล้วยป่า อย่างนี้ผักกาดน้อยอันนี้ผักกาดวาซาบิโอ้ อุ้ยยิ่งพูดยิ่งน้ำลายไหลนี่ผักกาดคินใช่ไหมเนาะ
ผักกาดขิน
คนเหนือห้องผักกาดคินเนาะ
ผักกาดคิวผักกาดเมียง
ผักกาดเมือง เมียง
เมียง
คนเหนือว่าเมียง <laughs> อย่าว่าเมียงผักกาดเมียง พัดเฟก ฟัดเฟส พอพานเป็นผอพึ่ง
อืม
เออ นี่อย่างพัก
ผักจีกระดาษ
พักกี
อืม
คนเมืองครับพี่น้องกินนะ ลาบปลาดุกครับ กินข้าวกับแม่นี่มันตึง
แซ่บแต๊ะ
ย่ำตอนนี้อู้แม่อู้ก่อน
ข้าวเมียงตะหลิว
ลำอันนี้มันเป็นไส้ห้าเหรอลำ กินกับนี่แม่น้องกินอันน้อยๆนี่เอานี่คือ วะ กระเทียม มันอยากกินพอ กินกับผักชี เราเลย โอ้โห ลาบปลาดุกนี่ สีหน้าสีตาออกเลยอ่ะอร่อยล้ำขนาด ลาบเมืองก็แต้ ใส่พริกลาบคนอื่นก็ได้เนอะแม่เนาะยายเนาะยายเนาะ ใส่พริกลาบส้มหอม โอ้เหมาะขนาดเลย เหมาะขนาด
ขนาดนี้มันได้ปากกำ
กินลาบปลาดุกนะครับขาดไปได้เลย หอมขาว นี่ใบชะเอมจะกินโชว์ครับ มันจะออกรสหวานนะแล้วก็กลิ่นแรงมาก ไม่เป็นยาเนาะยาเนาะ
แล้วแต่คนชอบกินเนี่ยนะ ใจไม่ชอบนะ
ผมก็ชอบนะ ใบชะเอมครับ หวานติดลิ้นอ่ะ พระยาเผ็ดเหรอ เห็น เนี่ย หนวดให้
ก็กินอ้วน FC อ่ะ
กินอ้วน
เนี่ย
วันนี้ยาอย่างมา อารมณ์ดีแต่ว่าวนี่เนี่ย
วันนี้ไปฉีดวัคซีนมาเลยอารมณ์ดี
บุญต้นหน่า
อืม
กระเทียมครับหน่อย ใครที่อยากกินต้มหัวปลาด้วยเนี่ย ดูเอาแค่หัววะ ไม่ได้กินน้ำดูดเอาได้ปะ
ได้ได้ได้
นี่ดูดถึงให้ดูดกินหัวปลาดุก เหมาะขนาดนั้นครับเนี่ยพอควรเอาแล้ว ถ้ามากินพอกินเนี่ยมันห้อน เอาให้ลูกสดกันนะ
อุ้ยเข้าอุ่นเลย เข้าอุ่น
อ๋อนึ่งเข้าแต่6 โมงเช้าแล้วครับพี่น้อง แถมปอหน้าหนาวเหมือนกัน อุ้ยห้อนอย่า เฮ้ย ห้อน เอาแล้วอย่าห้ามมุกบตัน โอ้วันนี้นักแสดงหลายครับเนาะมีตึง
ฮ้อนก็ต้องเป่าอีกอ่ะ
ครับโอ้เป้า
ฮ้อน
ใส่เอ็มลำได้หรอไหนใส่เอ็มเหรอ
อืม
ใส่เอ็มยังมาหาย
อืม
มันแล้วเนาะ กินเป็นใบเลย กินกับลาบงัว ลาบป่า ลำครับ วันนี้นางเอกช่อง แสดงได้สมบทบาทมากเลยจำเป็นได้ขึ้นได้มีเงินเดือนขึ้นแล้วเนี่ย เอาเงินเดือนตัวไหนนะ
หมอกโทรศัพท์ไม่เคียงเอา
โอ้โทรศัพท์กำลังซื้อแต่ว่าซื้อนี่
สอง สองเคียงได้
เอาอย่างอื่นกัน โทรศัพท์กำลังซื้อขึ้นมาถึงเดือนเนี่ยนี่เอาอย่างอื่นกัน แสดงว่ากั้งขวัญเขาก็ได้มือถือล่ำไป
หัวปลา
ดูหัว
อืม
เอาละไปนั่ง ลาบปลาดุกดูครับองค์ขอลงครับนี่กำใหญ่ๆ กระเทียม มันเด็ดกับกระเทียมนี่แหละ
หัวปีไม่อยู่นานนี่นะดู
เริ่มกินหัวปี เริ่มกินหัวปี
คำใหญ่ก็แค่นี้แล้ว
อยากกินหัวปีด้วยเหรอนะหัวปียำเลยเหรอ บะแตงด้วย
เนี่ยมันเข้ากันมันเข้ากับลาบปลาตั้งแต่นี่นะ
ครับรถตู้มันเขาอยากบอก อยากกินลาบป่า แล้วก็อยากกิน หัวปี กินกับลาบปลาดุกน่ะกินกับ ลาบหัวปีเนี่ยเจอปีกล้วยปลาจบเลย เผ็ด เปรี้ยว แล้วเจอความฝาด ลิ้นเรานี่ เวลากัดเข้าไปลิ้นเราน้ำลายพุ่งอย่างนี้ครับจุ๊ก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 ทำให้กินข้าวอร่อย มาเจียวมาเจียวมาเจียวพอนี้พอยาโชว์เลยยาโชว์เลย
นี่
นี่ โชว์เลย
อืม
ข้าวกับฮ้อนๆไหมน้องเฮ้ย อย่างกระล้ำให้หมด หมดแต่วันนี้อร่อยจริงนะ ความอร่อยรู้ไหมครับมาจากไหนกินข้าวกับแม่แหละอร่อยที่สุดในโลกละ องค์ขะโลงหนึ่งอย่างเนี่ย นี่องค์ขะโลงมันต้องอี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวว่าเราเนี่ยมันต้องนี่นี่ นี่นี่นี่
นี่ผมเรียกว่าข้าวเหนียว
เอา
เออสบายบ่ลงเลย
เหนียวจริงไหมน่ะความสิ่งมือถือยังไม่ไปเลยเนี่ย เราตักมาอย่างนี้ โถ นี่ กระเทียมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งกินลาบปลาดุกอย่างมันต้องกินกับผักไผ่
นี่ฟักนี่ฟักจีนี่
ก็จีเนาะ มันก็เนี่ยย่าอยู่ในซอยอยู่ในบ้านอ่ะย่าปลูกตั้งแต่
หมอบ้าน ถ่ายบ้านนั่น
อยู่ในซอยนะบ้านอยู่ในซอยเนาะ บ้านย่าอยู่ตรงนี้ แกก็ปลูกไปถึงนู่นอ่ะไปถึงปากซอยอ่ะ
ปลูก
หน้าบ้านใคร คือบ้านเขารกๆอ่ะแกก็ขยันเนี่ยแกก็ ถางไปปลูกให้เขาหมด
ยาวไปสุดถนนนู่นน่ะ
นี่ถนนสุดในซอยเลย ก็ จริงๆย่าเป็นคนขยันมากนะอย่าเอ้ยขยันแต่ บอกแม่เอ้าเรากลับไปว่าแม่ไปทำอะไรน่ะ แม่อยู่บ้านเป็นไก่เหรอ แม่ไก่แม่ใครปลูกผัก อยู่บ้านแกก็ทำ จุ๊กจุ๊กจุ๊กเดินนั่นทำนั่นทำนี่แม่ไม่ขยันยอมรับแม่เอ้ยเป็นคนขยัน มาย่างติดมาย่างมือขมวนชอบสวน
มาเดียวพยาธินัก
ชอบเกษตร คือโรคประจำตัวมี
เป็นโรคประจำตัวนัก บ่ไหวแล้ว
เมื่อก่อน แม่ปลูกผักตำลึงผมจำได้ ตอนนั้นผมไปอยู่กรุงเทพแล้วล่ะมาทำงานอยู่ ย่าปลูกผักตำลึงอ่ะผมกลับบ้านไปอ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขามาซื้อมัน5 บาท พี่เกียง มาซื้อ บอกย่าขายมัดเนี่ย5 บาทป้า นึกว่ามัน50ขาย5 บาท ปลูกเยอะเกินจน เพราะว่าบ้าน แม่นี่มีตีไปเลยเฉพาะในพื้นที่บ้านก็3 งาน98 ตารางวาเนาะ เหลืออีก2 ตารางวาก็ครบ1 ไร่ หลังบ้านนั่นแกก็จะปลูกผักหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ขายไม่ได้ไปส่งตลาดนะแล้วแต่ใครจะมาซื้อ ส่วนมากก็จะขอกันเยอะมากกว่าคนในซอยมาขอบ้างอันนี้บ้างให้ไป ร้านก๋วยเตี๋ยวมาซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านอ่ะร้านก็เขาก็ไม่ใหญ่หรอกแต่เขาทำอร่อยนะพี่เกียง ผมก็ไปดูแม่ขาย ผักอะไรนะ ผักขึ้นช่ายอ่ะ คนเหนือห้องผักตำปืน
ผักตำปืน
มัด5 บาท นี่อ่ะป้าดยาก
ก็มันมีเยอะมันเต็ม
เป็นแปลงเป็นแปลงแต่แกไม่ได้ปลูกขายไงแกแบบ
สวนอ่ะ ปลูกกิน
ปลูกกิน ทำก๋วยเตี๋ยวทีเลยครับ แม่ผมเนี่ยสุดยอดละ
ตอนนี้บ่สุดแล้วเด้อ
ไม่เคยขายอะไรเลยแจกฟรีมาตลอดคนในหมู่คนในซอยก็มากินแจกนั่นแจกนี่ ล้ำนะล้ำกว่าวันนี้
เดี๋ยวเขาปลูกผักนะเพราะเขามาหึงถ้าเขาหึงเขาปลูกในสวน นี่เขาไปปลูก ทางสาธารณะเขาบ่ได้หึงผัก
หึง อ๋อไม่ได้หวง
ไม่ได้หวงไม่ได้หึงผัก
หวง
อืม
ผมเพิ่งเคยได้ยินอ่ะหึง
<laughs>
หึงนี่เขาใช้กับแฟนนะ
เออ
หึงแฟนไม่ให้แฟนไปกินข้าวคนนั้นเลยหึง
หวง
อันนี้ย่าบอกหึง
แฟนก็พักกับหึงเดียวกันนะ
คือ แกปลูกฝั่งเดียวกับบ้านแกแหละ ไปซูดนั่นแหละใคร ก็ว่างเนาะบอกแม่ไม่ต้องไปทำงานนะแม่ไม่ต้องไปรับจ้างแม่ไม่ต้องทำอะไรนะแม่ก็อยู่บ้านเฉยๆนะ แกก็อยู่เฉยๆน่ะก็ไม่ต้องกลัวลูกว่าไม่อยากไปไกล บ้านหลังนี้เขาไม่อยู่บ้าน ในซอยมันก็มี3-4 หลังอ่ะเขาไม่อยู่บ้านเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็หน้าบ้านมันผมปลูกผักนั่นแหละ แกก็เอาจอบไป เคลียร์ดินออก ช่วงหน้าหนาวเชียงรายมันหนาวไม่ต้องไปรดน้ำ ปลูกอะไร จังหวะการปลูกให้มันรอเดี๋ยวให้มันได้กับจังหวะหน้าหนาว ผักกงผักกาดเต็มซอยนะครับเหมือนกับมาเที่ยวงานไอ้เชียงรายดอกไม้บานอ่ะ <laughs> ผักกาดจ้อนผักกาดนะโอ้โหเข้าไป
สารพัด
บัว แกไปซื้อก้ามา10 กว่าบาทเองไงก้าผักกาดกี่บาท5 บาท 10 บาทเนาะก้าผักกาดนั่นแหละ นี่ก็ปลูก เจ้าของไม่อยู่ไงก็ขุดหน้าบ้านเขาไปก็ไป แล้วคนบ้านนอกเราเขาก็อยู่ในซอยเนาะมีแต่พี่น้องกันนะครับ โอ้วันนี้อู้ยาวลงไปยาเนาะ อู้ยาวลงไปจะขอตัวไปก่อนนะครับยาวแค่
งานแล้วกัน
เหมือนหูจะตัดต่อจะได้เดี๋ยวนี้ยาวไม่ตัดออกนะเอายาวๆอย่างนี้แหละ ครับก็ ขอตัวไปก่อนครับกินข้าวกับย่าอร่อยอร่อยวันนี้นะก็สุดยอดอย่าเอ้ย ฟิตขนาดวันนี้ กินข้าวกับล้ำพอแล้ว
เออ
ข้าวเบาเราไปน้องเริ่มเอาพักเลย
มาแล้ว อิ่มเข้าแต่บ่อิ่มพัก
เป็นได้หลับ
อืม
ล้ำเนาะ
หลำ
ล้ำแต่พี่น้องมันเป็นปลาดุกเมือง มันจะเป็นปลาดุกเลี้ยงมันเป็นปลาดุกเมือง
อันนี้ยังกินพวกนี้อยู่นะ
คุณเจ้าไม่กินนี่แฮม คุณเจ้าพรุ่งนี้เช้าแกจะกินอันนี้หรอ ลาบปลาดุก เป็นไรอ่ะ พอแล้วจะอย่างนะ ล้ำกัน
หลำ
ล้ำจนถอนหายใจไปนั่ง
อืม
เดี๋ยวขอกินกระเทียมอีกหัวนะ ไปแล้วครับพี่น้องนะขอบคุณยายเอ้ยวันนี้มาเป็นนางเอกจำเป็น นางเอกช่องจริงยังไม่มา
มานั่งแต่น้องไพ่น้องไพ่ติดธุระ
มันเป็นนางเอกชั่วคราวแต่เป็นนางเอกดีอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้เงินเดือนนะใครชอบนี่บอกว่าเอาเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยย่าเอ้ยเนี่ย ปกติก็ให้เงินเดือนอยู่แล้วนะให้เงินเดือนแต่ว่า เราจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ ไปแล้วย่านะอู้เหมือนเกินไผ่บ้าหลังพ่อเขานี่ เหมือนล่ำเหมือนเหลือไปแล้วครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family มีทั้งน้องฝ้าย มีทั้ง FC ที่เขาเอาของมาให้นะครับของฝากของเดี๋ยวยายต้องกินอินทผลัม สุดยอดผมเกิดมาผมยังไม่เคยกินอย่างนั้นเลยอร่อยมาก
อันยัง
อินทผลัม
อ๋อ
เฮียแกส่งมาให้ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family ลุงเด่นกับยาเอ้ยขอตัวไปก่อนแต่ไม่ย่าอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
แต่ลุงยังไม่อิ่มยังไม่ได้กินหัวปลาดุกเลย
กินไปเรื่อยๆเลย
จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วนะย่านะไปแล้วนะย่านะสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ